ได้พบกับซูรั่วไม่ใช่หรือ ไม่เป็นไร 36 กลยุทธ์ การเดินคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ผู้มีพระคุณ <coughs> ท่านจะไปที่ไหนหรือ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ชีพจรคนพวกนี้อ่อนแรงแทบสังเกตไม่ได้ อยู่ไม่ไกลจากความตายแล้ว โชคดีที่ตระกูลซูเป็นตระกูลขุนนางแห่งการหลอมยา ไม่ว่าจะเป็นซูเย่หรือซูรั่วต่างก็มีความชำนาญด้านการแพทย์ ผู้มีพระคุณท่านกำลังทำอะไรหรือ ใช้ยานี้บรรเทาอาการของท่านได้ชั่วคราวนะ ท่านเป็นปรมาจารย์หลอมยาหรือ ข้าเกิดในตระกูลปรมาจารย์หลอมยา ดังนั้นข้าจึงรู้นิดหน่อย เออ เข้าใจแล้ว ข้าหยุดไอได้แล้วจริงๆ ผู้มีพระคุณช่วยข้าไว้สองครั้ง ข้าไม่รู้ว่าจะต้องตอบแทนยังไงดี ตอบแทน มันเป็นจรรยาบรรณของหมอที่ต้องช่วยชีวิต อีกอย่าง ข้าแค่ยกมือนิดหน่อยเท่านั้น ข้าน้อยชูชิง ขอบังอาจถามชื่อผู้มีคุณ และขอทราบที่อยู่ ในอนาคตข้าน้อยจะได้ไปตอบแทน ชูชิง ข้าขอเวลาสักครู่ ข้าขอยืนหน่อยได้ไหม ดึงเสื้อ เขาเป็นคนที่จะเอาตอนเถียนของข้าไปในอนาคตจริงๆด้วย นี่มันพระเอกของเรื่องแน่นอน ชูชิง พระเอกเรื่องเทพจักรพรรดิปีศาจ มีความสามารถเหลือล้นและหล่อเหลาหลายที่ติ ท่านแม่ของเขาเป็นท่านเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์เผ่าอสรพิษ ส่วนท่านพ่อเป็นหมอผีเผ่าอู ที่ครั้งหนึ่งเคยครองโลก ในอีก8 ปีข้างหน้า เขาจะใช้วิธีการโหดร้าย กดขี่ข่มเหง และรวบรวมเผ่าทั้งเจ็ดเพื่อครอบครองทวีปวานกู ผู้มีพระคุณต้องการให้ข้าตอบแทนเช่นนี้ ท่านดีขึ้นมากแล้ว ข้ายังมีธุระต้องทำต่อ ขอตัวลาก่อน ผู้มีพระคุณ ท่านยังไม่ได้บอกข้าเลยว่าท่านชื่ออะไร ไม่มีใครรู้จักชูชิงดีไปมากกว่าข้าอีกแล้ว วิสาตรงนี้ แม้ว่าข้าจะช่วยชีวิตเขา แต่หากพูดอะไรไป และเขาไม่เห็นด้วยแล้วก็ จะเป็นอันตรายถึงชีวิต นะ นี่มันไม่สำคัญ วันนี้สายมากแล้ว ข้าต้องรีบไปแล้ว รีบหนีทันที ข้าน้อยมาช้า ได้โปรดยกโทษให้ข้าน้อยด้วย ข้าน้อย เจ้าคิดว่าข้าน่ากลัวหรือไม่ นายท่านหุยเหมิงท่านไม่ได้น่ากลัว พบของที่ข้าต้องการหรือยัง ขอรับ อยู่ที่จวนเจ้าเมืองซวนแย่ หากไม่มอบของให้ตระกูลนั่นก็ไม่ต้องเก็บไว้ ก็จบตอนที่2แล้วนะคะ ฮะ จวนตระกูลซูแย่ เจ้าต้องการจะทำอะไร จะปล่อยให้ซูเรื่อมีโอกาสพบเจอกับชูชิงไม่ได้ ใครจะสนล่ะว่าเจ้าจะเลือกอะไร ข้าไม่เคย ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น เจ้าเป็นลูกสาวของท่านเจ้าเมือง เจ้าไม่กลัวโทษที่ทำเรื่องไร้สาระอย่างนั้นหรือ เป็นคำถามที่ดีนะ กรรมของข้ามาหาข้าแล้ว ต้องขอโทษท่านด้วยนะ พี่สาวของข้า มัดคุณหนูซูรั่วและส่งนางไปที่วัดทันที เจ้าต้องดูด้วยสายตาตัวเองด้วยนะ ว่านางเข้าไปในนั้นแล้วจริงๆ นางจะกลับมาได้หรือไม่ นั้นต้องขึ้นอยู่กับคำสั่งของข้า ขอรับ ฮ่า วิธีนี้ข้าก็ปลอดภัยแล้ว ใช่แล้ว นอกจากนี้ยังมีสิ่งนั่น มันอาจจะต้องใช้ในอนาคตข้างหน้าแน่นอน มันอยู่ที่ใดกัน คุณหนู ท่านหาอะไรอยู่เจ้าคะ จี้หยงนั่น อันที่ท่านพ่อมอบให้ข้านะ ท่านจำได้หรือว่าท่านมอบให้นายน้อยเฉิงฮวน แห่งเรือนอิงชนไปแล้ว โอ้ย เกมในครั้งนี้ข้าแพ้แล้วแน่เลย เรือนอิงชุน เจ้าจะพาข้าไปที่ใด ท่านเจ้าเมืองน้อยสั่ง ให้พาท่านไปที่วัด ท่านเจ้าเมืองน้อยนั่น ก็แค่เพิ่งหินวิญญาณ และอาศัยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของมัน เพื่อทำสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น หินวิญญาณ นายท่าน ไปสืบมา พี่ชายท่านนี้ นายท่านของข้ามีธุระสำคัญต้องไปเยี่ยมท่านเจ้าเมืองซอนแย่ แล้วตอนนี้หลงทางนะ จวนเจ้าเมืองไปทางไหนหรือ ตอนนี้ท่านเจ้าเมืองไม่อยู่ในจวน แต่เป็นเจ้าเมืองน้อยที่คอยดูแลเรื่องต่างๆ นางจะจัดการอะไร นางไปมีความสุขอยู่ที่เรือนอิงชุนอยู่ทุกวัน ขออภัยด้วยจวนเจ้าเมืองไปทางทิศตะวันออก ขอลาก่อน น่าสนใจ นายท่านจะไปที่ไหนหรือ เจ้ากับเฟยเฉินไปตรวจสอบจวนเจ้าเมืองข้าไม่ของข้า เอ้ย ท่านเจ้าเมืองน้อย เศร้าเฉิงไม่ว่างสภานะเจ้าคะ แอมไปเรียกเฉิงฮวนมา เฉิงฮวน ถ้าเจ้าเมืองน้อยมานะ ถ้าเจ้าเมืองน้อยในที่สุดท่านก็มาหาข้า ปีศาจอะไรกันเนี่ย ถ้าเจ้าเมืองน้อยเฉิงฮวนคิดถึงท่าน จื่อข้าให้เจ้า สามารถรับคืนให้ข้าได้หรือไม่ เพราะเหตุใดท่านเจ้าเมืองน้อย ถึงอยากได้คืน นี่คือสัญญาแห่งความรักที่ท่านมอบให้ข้านะ เป็นไปได้หรือไม่ว่าท่านมีคนอื่นในใจอยู่แล้ว เจ้าไม่ใช่ผีหัวโตนะ นี่คือ แผ่นทองคำ1,000 แผ่น ข้าจะไถ่เจ้า และเจ้าคืนจิ๋วให้ข้า ตกลง วันนี้มีการประมูลประจำเดือนมีนา มีของดีๆมากมาย เจ้าเมืองน้อยสนใจหรือไม่ การประมูล ตอนนั้นข้าไม่เคยเขียนนี่ ไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้ว ทำไมข้าจะไม่ไปดูหน่อยล่ะ ข้าจบตอนที่3แล้วนะคะ ตอนที่4นะคะ จุจุ อย่าเรียกข้าว่าท่านเจ้าเมืองน้อย วันนี้ท่านเจ้าเมืองน้อย จะต้องพอใจกับสินค้านี้แน่นอน เสียงดัง จู่ๆเรือนอิงชุนก็มีสิ่งนี้ด้วย เอ๊ะ เมื่อก่อนการประมูลจะมี3และ4ชิ้น แต่วันนี้มีชิ้นเดียวเท่านั้น สามารถอยู่เหนือความงามทั้งหมดได้ ฮะ อะไรนะ มีชิ้นเดียวเหรอ มันจะจริงๆเหรอเนี่ย แสดงให้ทุกท่านได้เห็น จะงดงามไปกว่าพระเอกที่มีเสน่ห์เหลือล้นหรือไม่ ว้าว ข้าไม่เคยเห็นผู้ใดงดงามมากเท่านี้มาก่อนเลย ดี ดี งดงามมาก อะ ชูชิง เหตุใดคนจะดำผึ่งดา อยู่ที่นี่ได้ หนังสือเมอนะ 10,000 ตำลึงทอง 30,000 ตำลึงทอง อะ เขาเห็นแล้ว ต้องช่วยเขาไม่งั้นตายแน่นอน 100,000 ตำลึงทอง เงียบ 100,000 ตำลึงทอง ถ้าได้ความงามไปครอบครองแล้ว คนนั้นผู้นั้นไม่ใช่ของนาง ให้ข้าสัมผัสเขาก่อน เจ้าลืมอะไรไปหรือเปล่า ข้าประเมินคนผู้นี้ได้ และเขาต้องเป็นของข้า ปล่อยนะ มันเจ็บ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ข้าเดินไปมาแล้วเป็นหนนิดหน่อย และสลบไปตื่นมาก็อยู่ที่นี่แล้ว เขาคงจะขุ่นเคืองและสาปแช่งพิษ ในร่างกายของเขา รากฐานพลังลมปราณก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงมาอยู่ที่นี่ ต้องรีบไปแล้ว ความงามนี้มันช่างงดงามเหลือเกิน <coughs> พิษในร่างกายของเจ้าก็เริ่มอีกแล้วนะ ไม่สามารถล่าช้าได้อีก คมหน้า ไม่ต้องกังวลไป โอกาสหน้ายังมี เฮ้ย พูดจาสกปรกชะมัด ข้าจะรีบพาเจ้าออกไปจากที่นี่ ห้องรับรองเรือนอิงชุน วางลง ร้อนขนาดนี้จะเป็นเรือนหอได้ยังไง <coughs> เฮ้ยตายเร็ว ข้ากำลังคิดว่าอะไรอยู่ อย่าเพิ่งฆ่าข้านะ อาบ่า ข้าบอกให้กินก็กินโดยไม่ถามอะไรเลย ยังเป็นพระเอกผู้ทรงเสน่ห์ที่ข้าเขียน ว่าเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้หรือไม่ พระมีพระคุณช่วยชีวิตข้ามา3 ครั้งแล้ว แต่ข้ายังไม่ทราบชื่อท่านเลย สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญหรอก หากเจ้าอยากตอบแทนจริงๆ ก็นั่งนิ่งๆอยู่ที่นี่ ไม่ต้องขยับเขยื้อน ลูกน้องก็คงจะมาถึงเร็วๆนี้ ข้าต้องรีบจากไป ข้าจะ ห้องนี้แปลกๆ ทำไมร้อนจัง ร่างกายก็อ่อนเพลีย <coughs> เดี๋ยวก่อน ขาอ่อนแรง อะ ผู้มีพระคุณ ท่านจะไปที่ใด ก็จบตอนที่4แล้วนะคะ คนพวกนี้งดงามเหลือเกิน อยู่ดีๆก็อยากจูบเขาขึ้นมา ดูเหมือนเธอจะมีปัญหาเป็นยาปลุกกำหนัดในตอนมันหรือไม่ ไม่ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดว่าในเรื่องอะไรแบบนี้ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านจะไปที่ใด หากเจ้าอยากตอบแทนบุญคุณ ก็อยากขยับไปไหนล่ะ ได้ ข้าจะรอท่าน ใช้เวลาจิบชาครึ่งถ้วยนายท่าน เป็นยังไงบ้าง ข้าถามไปทั่ว ได้ความมาว่า เจ้าเมืองน้อยพวกนี้ไม่มีพลังลมปราณ แต่นางเกิดมาพร้อมกับพลังศักดิ์สิทธิ์ และนางใช้สิ่งนี้เพื่อวางอำนาจ และอาละวาดไปทั่วเมืองโซนเย่ เห็นวิญญาณอยู่ในร่างกายของนาง ดูเหมือนว่าเจ้าเมืองน้อยพวกนี้ จะมีคุณสมบัติพิเศษซ่อนอยู่ในตัวอีกแน่นอน นี่มันของนางนี่นะ เกิดอะไรขึ้นกับนายท่านนะ ไปสืบมาว่าใครเป็นเจ้าของผ้าคลุม ขอรับนายท่าน ภายในจนซู เจ้าเมืองน้อยเรียกเรามาทำไม เจ้าสามารถทำได้อีกล่ะ นอกจากเรื่องต่อสู้เป็น ตอนนี้ทุกคนจะเอาเงินทั้งหมดในตัวมาแลกกับเงินข้างนอก อีก3 วันข้าต้องได้เห็น100,000ตะลึงทอง3 วัน100,000ตะลึงทองจะบ้าหรือ ภายใน3 วันเจ้าไม่สามารถหาเงินได้มากขนาดนั้น นอกจากการปล้น ถ้าเราไม่ได้ก็ขายหมดซะ บ่าวจะเชื่อฟัง หากเจ้ากล้าบอกตัวตนของข้าให้คนในห้องฟัง เจ้าจะไม่ได้เงินสักบาท ข้าน้อยทราบแล้ว บอกแม่เราไม่ให้เปิดเผยตัวตนของข้า เดี๋ยวก่อน ถ้าสะสมตำลึงทองครบ100,000ก็ไปไถ่ตัวชูชิง แล้วเอาเขาไปซ่อนไกลๆ อ่ะทำไมข้าต้องคิดถึงบุรุษที่จะฆ่าข้าด้วยนะ เสี่ยวชิง จำไว้นะว่าอย่ามีปัญหาใดๆ อย่าเผลอหลงใหลในใครเข้า ในอนาคตจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ เออ นี่คืออะไร เอ๊ะ นี่คือ พันธสัญญา พืชกับมนุษย์สามารถทำพันธสัญญา เพื่อต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันได้ มันอาจจะใช้ให้ข้ารอดชีวิตก็ได้ ก็จบตอนที่5แล้วนะคะ เดี๋ยวเราประมาณตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลงตอนที่6ตอนที่10ให้นะ แล้วก็ตอนที่14นะตอนใหม่ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย